สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไปสุขทุกคนไปเดินต่อทางเดินต่อถ่ายต่อพี่น้องเขาทำทางจ้ะ
โห
ทำทางค่อยๆเลี้ยวไปเลี้ยวไปตามไอ้คนนั้นแหละตามท้ายรถไอ้นั่นแหละ
กู ทำทั้งวันทั้งคืนทำ จบปีใหม่แล้วยังไม่เสร็จ ไม่ที่จริงปีใหม่อะต้องเคลียร์ทุกอย่างด้วยนะเนี่ยเนาะ
มันทำมานานแล้วมันก็กินงบประมาณมามันก็ทำต่องบ ไม่มีงบประมาณมันก็ไปทำ
ปีใหม่แล้วอะ ไม่เสร็จเลยอะปีนึงตี
ไอ้ฟ้ามึงไม่มาเคลียร์นี่ทัตยา
อะไร
เคลียร์รถเนี่ย
รถอะไร
อันนี้มันไม่ใช่หมดแล้วเหรอ
หมดหรือยังไม่รู้จ่ายอย่างเดียว
เออ เออไอ้นี่ก็เงียบกริบเลย
ลืมไปแล้วมั้ง
เออจะจบปีใหม่อะ จะให้ปีใหม่เป็นปีใหม่ปีนี้ก็เป็น2 ปีแล้ว
หนูบอกแม่ว่ามันหมดไหมมันหมดปีหน้าใช่เหรอที่หนูบอกแม่อ่ะ
ไม่ใช
อีก4 เดือนหรือสี่
่ ไม่ใช่ปีหน้า
ใช่พฤศจิ หนูคิดว่ามันหมดพฤศจิกาแต่มันไม่ใช่พฤศจิกา ทั้งหมดกี่งวดนะ10เท่าไหร่
18
น่ะเห็นไหมล่ะ
ยังมันหมดแล้วปะเนี้ย
ยังไม่หมดหนูบอกแม่อยู่ว่าปีหน้าแต่เดือนเท่าไหร่เนี่ย มันครบปีอะเดือนพฤศจิ พฤศจิอะคือ12เดือน12เดือน12 13 4 5 16 17 8หรืออีก6เดือนอะพฤศจิแล้วก็อะไรวะ เอาเงินมาใส่ที่ไว้ พฤศจิกา เอ้ยพฤษภามันพฤษภาเดือนอะไร เดือน6เหรอ
ถ้ามันปีใหม่ปีนี้มันก็จบกลายเป็น22 เดือนนะที
เวอร์ ปีหนึ่งมี12เดือน จะมา22อะไรล่ะ
ก็ปีกายก็จบปีไปแล้วไง
มันหนูเข้างานปีหนึ่งเอาอันนั้นมาปีหนึ่งแม่ อย่างงอะไรเยอะแยะดิ
เดี๋ยวลองเอาใบมาดูที่มัน ใบที่มันทำมา
แม่ตอนเนี่ยเดือนนี้ก็ไปจ่ายข้างในเลยให้เขาเอาออกบิลมาดู
เออ
งวดสิ้นเดือน โอ้ย เกลียดไอ้รถใหญ่รถเล็กอย่างนี้ว่ะ รถ10 ล้อ มีเป็นเรื่อง
อีนั่นขี่รถไม่จอดไม่ปานีใครเลยนั่นมันมา เงียบเลย บางเบาแล้ว ลงรถคันมอไซค์แดง ไป เห็นว่าพี่น้องทำถนนเนี่ย ทำสะพานเนี่ย ทำมาแล้วกี่แบบนานแล้วเนี่ย ไม่เสร็จสักทีพี่น้อง ว่าเสร็จจักเทีย ไม่เสร็จสักที
อุ้ยเหี้ย แม่งเอ้ย พูดแต่ละอย่างเนาะ แก่งคอยอ่ะ กะโหลก ใครเขาดูแล
สวยไหมท้องฟ้าพี่น้องเอานะ ตัวแทบถ่ายตะวันดูมองสวยไหม พี่น้องเห็นบอสวยบองามบอ ถ่ายให้ดูสวยมากเลย วิวสวยไหมพี่น้องนะเห็นไหม เนาะ สวยมากๆเลย3 นาทีพอละมั้งเนี่ย3 นาทีก็ต่ออีก ให้มันได้ ไอ้นี่ ไปด้วยกันนะพี่น้องเด้อ ไปถ่ายต่ออย่าถ่ายต่อ